มาเบิ่งกันมื้อนี้อีโพเลาสิพาสานหยังอีก ได้ยินแต่ว่าท่านผู้ชมขอมาว่าอยากให้เลาสานวีให้เบิ่ง มื้อนี้เลาก็สิมาสานวีให้เบิ่งเด้อนี่ อันดับแรกก็สามเส้นคือเก่าแล้วก็มาหัก หักบิด นี่แล้วก็ปีนมาทางนี้ สานลายขัดเขาเอิ้นว่าลายขัดคือเก่า แล้วก็หมุน บิด ล็อก สานลายขัดนี่สิเฮ็ดจั่งซี้ไปจนแบบว่าให้มันสุด นี่สุดแล้วทางนี้ อันนี้เส้นจบ เส้นจบก็บิดคือเก่า นี่ลักษณะสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้เราก็สิทำการจัด จัดแล้วก็สาน สานอีก ให้เป็นลายขัดคือเก่า เพื่อที่สิเฮ็ดหน้าเด้อนี่ ผู้ใดพอสิคิดออกอยู่บ่นี่ นี่เป็นลักษณะนี้แล้ว บัดนี้เราก็มาเก็บข้าง เก็บด้านข้าง สานลายขัดคือกัน บิด บิดเส้นตอก บิดหัก นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆอีก เฮ็ดสองฝั่งเลยเด้อ ฝั่งนี้ นี่ อันนี้ฝั่งที่หนึ่ง อันนี้ฝั่งที่สอง เฮ็ดคือกัน เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดให้มันเหลือสามเส้น นี่เหลือสามเส้นแล้ว บัดนี้ก็เส้นสุดท้ายก็บิด ล็อกเพื่อล็อก ล็อก ล็อก นี่ เฮ็ดคือกันสองฝั่ง นี่ บัดนี้ก็ใส่ ใส่ด้ามเด้อนี่ ด้ามวี ผู้ใดเคยเห็นอยู่บ่น้อแบบนี้เนาะ นี่ก็ล็อกตรงกลางเพื่อไปให้ไม้ ไม้มันหลุด ย้านไม้มันหลุดก็ล็อกไว้ก่อน อันนี้ก็สานอีก เอาเส้นตอกมาสองเส้นหนึ่งแหละมาบิดให้มันเป็นสองแง่ง เฮ็ดทั้งสองฝั่งเลย เฮ็ดคือกันทั้งสองฝั่งเลย บัดนี้เราก็ทำการสาน สานแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนให้มันสุดด้ามไม้พู้นละ ด้ามวีพู้นละ นี่สุดแล้ว เส้นสุดท้ายก็ทำการล็อก ล็อกก็คือสอดตามเส้นไปเลย นี่ บัดนี้ก็ทำการดึงหนวด ดึงหนวด ดึงแล้วก็ตัด บัดนี้ตัดหนวด ตัดให้หมดทั้งสองฝั่งนี่ อันสุดท้ายแล้ว นี่เรียบร้อยแล้ว เย็นจุยๆเลย